ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ที่ช่องโอรวมเก๋งมือสองมินบุรีนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับผมเป็น segment ใหญ่ๆเลยรถสไตล์ผู้บริหารนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Toyota Camry 2.0G นะปี 2019 นะครับเลขไมล์อยู่แค่ 103,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ใครกำลังหาอยู่นะตอนนี้มีสต็อกเข้ามาพอสมควรนะครับผมมีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับสีขาวสีบรอนซ์สีดำนะครับผมมีมาให้เยอะเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้รีบมานะรีวิวให้ชมนะผมเพราะว่า นะสภาพดีมากนะครับผมแล้วก็ราคาดีด้วยสำหรับคันนี้นะครับราคาตั้งขายอยู่ 699,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 เท่านั้นเองถ้าใครสนใจนะครับขอรายได้นะครับ2เท่าของค่างวดนะอยู่ประมาณ 25,000 ขึ้นไป 30,000 ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมคือออกได้คนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพามาชมคันนี้ทุกซอกทุกมุมนะผมแล้วก็คำนวณเรทผ่อนต่างๆดอกเบี้ยต่างๆมาให้ชมเลยนะให้ครบแล้วนะในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นนะผมก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรมเก่งมือสองมินบุรีนะครับหรือว่า ช่อง TikTok ของผมนะผมโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพามาชมเลยนะโฉมหน้าของเจ้าตัว 2.0G คันนี้นะครับว่ามีตรงไหนนะครับผมสวยงามแค่ไหนแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้นะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมสำหรับด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะไฟ daylight มีมาให้ครบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับโคมเดิมๆไฟหน้าเดิมๆแบบนี้นะครับกระจังด้านหน้าเดิมนะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้ตัวนี้ได้นะผมเซ็นเซอร์มารอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับแก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งมีเซ็นเซอร์มาให้ครบนะครับโลโก้ด้านหน้าเป็นโครเมียมแท้ของ Toyota เลยนะครับผมทะเบียน 5697 คันนี้นะครับ สวยๆเลยนะชุดกันชนด้านล่างนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆเลยเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงตัวนี้มีมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยมากพี่นะครับโอ้โหตัวสีต่างๆสีบอลดูแลง่ายสี silver แบบนี้นะครับเป็นสีที่นิยมอยู่นะสำหรับตอนนี้นะครับผมมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ได้แม็กขอบ 16 นะยางตัวนี้ได้เป็นตัวมิชลินนะครับผมเบอร์ 205/65 R16 นะครับขอบ 16 นะสำหรับตัวนี้ยางปี 2024 เลยนะครับจะหนักจะเต็มผลิตตัวสัปดาห์ที่ 35 นะปี 2024 เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาได้แบบ 4 เส้นเรียบร้อยเลยนะครับสภาพคือสวยนะยางยังกริบๆอยู่เลยยางยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับผมนี่สวยๆเลยพี่ นะ ตัวนี้ตรวจเช็คสภาพรถแล้ว200 กว่าจุดนะครับผมรับประกันการันตี 5 ดาวจากบริษัทชิคนะครับผมนี่มีสติกเกอร์ติดไว้ให้แล้วนะครับตัวนี้ตรวจรถตรวจเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ ใบสคบตัวนี้รถถูกกฎหมายเรียบร้อยนะครับภาษีพรบต่างๆเช็คให้แล้วนะครับแล้วก็ต่อให้แล้วเรียบร้อยนะกระจกด้านหน้าเดิมโตโยต้ากระจกด้านข้างเดิมนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า Blind Spot Monitor มีมาให้ครบแล้วนะสำหรับตัวนี้นะระบบแจ้งเตือนนะมุมอับที่กระจกมองข้างนะครับ มีมาให้ครบเลยด้ามจับตรงนี้ได้เป็นโครเมียมทั้ง 4 มุมแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่เสาบีตัวน็อตต่างๆ เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆ ตามอกมีมาให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตช่วงเดือนเมษาปี 19 เรียบร้อยเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ ตัวน็อตเดิมนะครับผมน็อตด้านบนเดิมน็อตเสาเอฟเดิมนะครับผมแผงประตูอย่างนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆงามๆเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับนี่สภาพดีมากๆนะ 699,000 บาทเองพี่ 2.0G นะครับผมได้ปี 19 ไปใช้นะครับใช้อีกยาวๆนะเป็น 10 ปีได้เลยนะครับแผงประตูฝั่งนี้นะครับผมและก็ตัวม่านนะบังแสงตรงนี้มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ แผงประตูนะผมระบบล็อกเด็กมีมาให้นะครับผม สวยๆเลยนะสภาพคันนี้บอกเลยว่าสภาพกริบมากนะครับตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมรองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E E85 ต่างๆนะครับ จัดหนักเลยนะส่วนด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นเดิมโรงงานนะครับมีเซ็นเซอร์ให้แล้ว 4 จุดนะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ 4 จุดตรงนี้อีก 2 ฝั่งนี้อีก 2 นะครับโลโก้ 2.0G อยู่ที่เดิมนะ Camry นะครับผมโลโก้นะมีมาให้ครบแล้ว ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะพี่นะตัวนี้กล้องถอยบอกเลยว่ารับประกันนะครับชัดเจน Full HD เลยนะครับผมแล้วก็กระจกนะผมด้านหลังคือเป็นกระจกเดิมๆแท้โรงงานนะครับรอยไล่ฝ้าต่างๆ มีมาให้ครบตราคำเตือนอยู่ครบตัวนี้กระจกไม่ได้เปลี่ยนมานั่นเองนะครับ มาดูที่ฝาท้ายกันเลยนะสำหรับฝาท้ายตัวนี้นะครับให้ดูโครงสร้างฝาท้ายเลยเดิมๆแบบนี้นะครับซีลกาวต่างๆ ด้านข้างอยู่ครบนะตัวน็อตด้านในไม่เคยมีขยับนะครับเดิมๆโลโก้ไทยโคยโตะอยู่ครบนะครับผมนี่สวยๆงามๆเลยนะโอ้โหไร้ที่ตินะครับตัวนี้ สวยมากนะ 2.0G ใครกำลังหาอยู่คันนี้ไปอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ดีเลยนะสำหรับตัวนี้ 699,000 บาทเท่านั้นดูสภาพนะครับดูจากสภาพของเขานะบอกเลยว่าไร้ที่ตินะผมและสวยมากๆนะครับช่องเก็บของด้านหลังนะครับนี่เดิมๆโรงงานนะครับ ด้านบนนะไฟใช้งานได้เป็นปกตินะครับผมโอ้โหสภาพกริบมากนะด้านล่างนะครับ ล้อแม็กนะล้อแม็กล้ออะไหล่นะครับผมมีมาให้ครบแม่แรงต่างๆ ครบนะครับผมตัวอุปกรณ์การเปลี่ยนยางมีมาให้ครบแล้วนี่ สวยงามนะนี่แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ครบมากนะครบเครื่องเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจคันนี้นะมีนะครับผมของแถมคือ 1 เลยนะครับผมประกันนะฉุกเฉิน นะผมฟรี 24 ชั่วโมงนะผมให้ 1 ปีเลยนะครับมูลค่า 5,999 บาทนะครับผมนะมีแถมให้นะครับผมในคลิปนี้ถ้าใครสนใจนะครับผมแถมประกันฉุกเฉินให้ฟรี 1 ปีนะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมรถสไลด์รถยกต่างๆ มีมาให้ครบแล้วนะครับรถเกิดปัญหาอะไรนะผม น้ำมันหมดยางแตกแบตเตอรี่เสื่อมต่างๆนะครับบนทางด่วนต่างๆนะต้องการความช่วยเหลือพี่มีเบอร์โทรนะผมมีเบอร์โทรในตัวการ์ดแล้วเรียบร้อยนะครับโทรติดต่อเบอร์นั้นนะเดี๋ยวจะมีช่างไปช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม สวยๆงามๆพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษของเดือนนี้นะครับผมเดือนกันยายนนี้นะครับ เริ่มต้นที่ 2.29 เท่านั้นเองนะ 2.29 เท่านั้นเองนะครับผมถ้าเป็นเดือนของตุลาคมไปนะครับผมไม่ทราบว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะสำหรับดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ถ้าคำนวณแล้ว ฟรีดาวน์นะครับผม 699,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 เท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเสาบีฝั่งนี้ก่อนนะครับตัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับผมไม่เคยมีไขนะสำหรับตัวนี้นะเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ โอ้โห ระบบ นะปรับกระจกต่างๆมีมาให้ครบแล้วนะปรับแบบไฟฟ้านะครับโครงสร้างแผงประตูต่างๆนะครับกราบประตูสวยๆงามๆนะตัวนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับผมสวยมากนะปุ่มโหมดต่างๆปุ่มเปิดฝาถังต่างๆมีมาให้ครบนะครับผม Engine Start มีมาครบแล้วสำหรับตัวนี้ พวงมาลัย multi นะครับผมนี่ cruise control มีมาให้ครบนะครับ Airbag ที่หน้าพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูฟังก์ชันนะครับผมสำหรับในตัวรถนะ มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยนะครับผมตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์แบบสวยงามมากพี่นี่ โอ้โหสภาพดีนะครับผมเลขไมล์อยู่ 103,825 กิโลเท่านั้นเองนะ ระบบ ESM เขียวๆแบบนี้นะผมเป็นระบบ Blind Spot Monitor นะแจ้งเตือนมุมอับนะผมที่กระจกมองข้างนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับ นี่ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้มีกล้องถอยชัดเจนนะครับผมส่วนแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ระบบแบบ Duo นะเปิด auto ได้ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนี้ Wireless Charger ระบบชาร์จไร้สายมีมาให้ครบนะครับเกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้านะครับตัวนี้จัดเต็มเลยนะ ช่องเก็บของตัวนี้บอกเลยว่ากว้างนะ ช่องเก็บของเหมือนที่พักแขนตรงนี้นะครับผมกว้างเลยนะพร้อมกับกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ Airbag นะ7ใบแน่นๆเลยนะสำหรับตัว Camry 2.0 คันนี้นะครับ สภาพดีนะระบบความปลอดภัยต่างๆมีมาครบนะครับส่วนด้านบนนะ ไอตัวที่บังแดดมีให้นะครับไฟด้านบนใช้งานได้เป็นปกตินะครับ นี่กล้องเก็บแว่นกล่องเก็บแว่นตรงนี้มีให้ครบนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้านะ ดีไซน์เบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้เบาะคนขับนะครับผมเดี๋ยวต้องถอดเอาไปสปานิดนึงนะครับ นี่บอกเลยว่ามีร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะที่นะครับเบาะคนขับเท่านั้นเบาะอื่นๆไม่มีร่องรอยพับไม่มีร่องรอยย่นเลยนะ โอ้โหสภาพมากริบมากนะผมรถคันนี้น่าจะเป็นผู้บริหารใช้คนเดียวด้วยนะครับ นี่เบาะด้านหลังนะโอเคสภาพดีเดี๋ยวต้องทำสปาเพิ่มเท่านั้นนะครับส่วนด้านหลังแอร์หลังมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับด้านบนรอยอักขระยันต์ต่างๆไม่มีให้เห็นนะครับ สภาพดีมากนะบนหลังคานะครับ ระบบไฟตรงนี้มีมาให้ครบนะครับแล้วก็หลังคาด้านนอกนะ สีเดิมๆรอยลักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับสภาพดีมากๆพี่ 699,000 บาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ รีบติดต่อด่วนเลยนะรีบติดต่อด่วนเลยนะครับผม อย่าช้าพี่อย่าช้าคันนี้สเปคนี้นะครับแล้วรถมือสองนะสเปคแบบนี้มีคันเดียวในโลกเท่านั้นนะผมหาที่ไหนไม่ได้ไม่เหมือนคันนี้แล้วถ้าสนใจนะครับผมก็อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 หรือแคปหน้าจอให้เห็นป้ายทะเบียนนะครับผมแล้วก็ส่งให้ผมผ่านทางไลน์ได้ด่วนๆเลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ของ Camry 2.0 ปี 19 นะครับได้เครื่องยนต์นะผม VVTiW นะ 2.0 ลิตรนะครับ167 แรงม้าเลยสำหรับตัวนี้นะ ใครชอบรถที่ segment ใหญ่ๆนะครับผมให้มาดูตัวนี้เลยนะสภาพพร้อมใช้นะครับผมสำหรับด้านหน้านี้ได้ทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนตัวของเครื่องนะครับไม่มีร่องรอยนะน้ำมันรั่วซึมนะน้ำมันรั่วไหลต่างๆไดสตาร์ทต่างๆใช้งานได้เป็นปกตินะผมสายพานวิ่งได้ดีนะครับ สวยๆท่อแอร์ต่างๆดำเนินการได้ดีนะครับ น้ำยาแอร์ต่างๆต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับเติมให้แล้วเรียบร้อยนะ สวยมากตัวน็อตหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้เดี๋ยวต้องเช็คให้อีกทีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าค่าแบตนะผมต่ำเกินกว่าเกณฑ์นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะครับเอาเป็นแบบใช้งานได้เต็มนะประสิทธิภาพเลยทั้งหมดนะครับลูกค้ารับรถไปไว้วางใจได้เลยสำหรับเพชรยนต์รถมือสองนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คต่างๆตัวน็อตของเบ้าโช้คนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะ สภาพเดิมนะผมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ตัวคานด้านหน้ารูกลมนะครับผมมีมาครบตัวหมุดต่างๆอยู่ครบนะหมุดยึดนะผมพลาสติกหุ้มนะต่างๆเดิมตัวน็อตหัวน็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมแล้วก็น็อตยึดนะครับผมตรงเบ้าโช้คตรงนี้นะครับน็อตยึดแก้มด้านหน้านะครับนี่สวยงามเลยนะน็อตยึดฝากระโปรง รูระบายอากาศนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับ นี่สภาพเดิมคงเดิมเลยยางนะครับผมกันกระแทกตรงนี้มีมาให้นะ สวยงามเลยด้านบนนะผมสีเดิมๆเม็ดอาร์ค3จุดตรงนี้นะครับตาคำเตือนนะสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ คันนี้สภาพดีนะสภาพดีมากๆไร้ที่ติด้วยนะครับผมที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,000 กิโล12,000 บาท12,000 กิโลที่ไหนนะครับ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะฟรีดาวน์ผ่อนมากสุดคือ 7 ปีนะครับ84 งวดดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 เท่านั้นถ้าใครสนใจคันนี้ครับอย่าลืมติดต่อผ่านเซลล์น้องโอนนะครับผมผ่านคลิปวิดีโอนี้มีของแถมสมนาคุณให้แน่นอนนะครับผมแล้วก็พร้อมนะผมให้ดอกเบี้ยพิเศษนะให้รถที่ดีที่สุดนะครับเพื่อลูกค้าทุกท่านที่อยากได้รถไปใช้งานนะผมมาหาผมได้เลยนะไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมย้ำอีกทีตัวนี้เป็น Toyota Camry นะครับ 2.0G ปี 19 นะครับเลขไมล์อยู่ 109,000 103,000 กิโลเท่านั้นเองนะ สำหรับตัวนี้เฉลี่ยนะผมต่อปีนะ 5 ปีกว่าๆนะครับใช้งานมาแค่ปีละ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะเช็คทั้งหมดให้แล้วเรียบร้อยตรวจ สภาพรถต่างๆ 200 กว่าจุดนะได้ 5 ดาวด้วยนะครับผมคันนี้ 699,000 บาทเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผม ให้กำลังใจผมนิดนึงนะครับผมแล้วก็ช่อง TikTok ของผมฝากกดใจกดติดตามให้ด้วยโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะผมก่อนอื่นเลยนะผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ